สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูบีบีอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น ตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ เราจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด ค่ะคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีค่ะ เด็กๆมาดูแผนผังสาระการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้นี้กันก่อนนะคะ คำที่ประ วิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ออกเสียงอะนั่นเองนะคะ โดยเราจะแบ่งคำที่ออกเสียงอะออกเป็นสองชนิด ชนิดแรกก็คือคำที่ประวิสัญชนีนะคะ จะมีรูปสระอะออกเสียงอะเต็มเสียงเวลาเราอ่านนะคะ ส่วนชนิดที่สองค่ะคำที่ไม่ประวิสัญชนี จะไม่มีรูปสระอะ เวลาเราอ่านออกเสียง เราจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็มาดูความรู้เรื่องคำที่ประวิสัญชนีนะคะ คำที่ประวิสัญชนีคือคำที่มีรูปสระอะประสมอยู่ และอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง แบ่งเป็นสองลักษณะคือ ลักษณะแรกนะคะคำที่ประวิสัญชนีพยางค์หน้าค่ะ และลักษณะที่สองก็คือคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายหรือพยางค์หลังของคำนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำที่ประวิสัญชนีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสัญชนีกันนะคะ ตัวอย่างคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้านะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำไทย เช่น เด็กๆสังเกตตัวหนังสือที่เป็นสีแดงนะคะคำที่เป็นสีแดงนะคะ ภาพแรกค่ะ กระทง คะน้า สะพาน มะลิ ตะกร้า ละครสัตว์ ถ้าเด็กๆลองสังเกตที่คุณครูออกเสียง เวลาที่คุณครูออกเสียง คุณครูจะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์หน้านะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆมาดู คำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายนะคะ คำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้าย คือคำที่ออกเสียงอะท้ายพยางค์ ต้องประวิสัญชนีทุกคำนะคะ เช่น คำแรกค่ะ ปลาซาบะ พาหนะ ศีรษะ อิสระ สวนสาธารณะ ศิลปะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นคำที่ประวิสัญชนีที่พยางค์ท้ายนะคะ คำนี้ครูมาให้เด็กนี้เป็นแค่ตัวอย่างคำนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีคำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเปิดอ่านไป พร้อมกับคุณครูในหนังสือหลักภาษาไทยของเราได้เลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้ คุณครูมีการบ้านให้เด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของการบ้านวันนี้กันนะคะ การบ้านในวันนี้คุณครูให้เด็กทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ และก็ เขียนคำสั่งตามของคุณครูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนคำที่มีกะนำหน้าห้าคำนะคะ เด็กๆก็ตอบตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ คำที่มีกะนำหน้าเช่น เด็กๆอาจจะบอกว่า กะพริบใช่ไหมคะ กะลา กะปิ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆยกตัวอย่างมาห้าคำนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เขียนคำที่มีกระนำหน้าห้าคำนะคะ กระต้องเป็นกรอะกระนะคะ อาจจะบอกว่ากระทะ กระเทาะ อย่างนี้ได้นะคะ ส่วนข้อที่สามเขียนคำที่มี คะนำหน้าห้าคำ ข้อที่สี่เขียนคำที่มีตะนำหน้ามาห้าคำนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เขียนคำที่มีประนำหน้ามาห้าคำ ข้อที่หกค่ะ เขียนคำที่มีพระนำหน้าห้าคำ ข้อที่เจ็ดเขียนคำที่มีมะนำหน้าห้าคำนะคะ คำที่เด็กเอามาเขียนอาจจะเปิดหาจากหนังสือหลักภาษาไทย หรือจะเปิดหาจากพจนานุกรมก็ได้นะคะ การบ้านวันนี้ไม่ยากนะคะ มีแค่นี้เด็กๆตั้งใจทำแล้วก็เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีบีไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ